พาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขรังอุทิตโครสเสนมาลังทานาทิธามวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสปรัตติงโครัมปนารวกมกมทัทยคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวรังอติมัตภูตังทาวาคิจักมัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตาคคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตมุทลังอิวคปินียาจินจายทุถวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติตอติมันทอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมปยันโตอิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติพุชเคนะสุทหัตทังพรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภคาวิธานังญาณคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตตคาถาโยวาจโนทินทิเนสารเตมตันทีหิตวานานิกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเรตวาปารมิสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชามังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหทิตังสุขโนสุมุหุโทจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตเท ปาทาคีเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต